ไวมาก
เฮ้ยเชี่ยตบทำไมวะเนี่ย
คือน้องเป็นไวรัลที่เขาแชร์กันคือบอกหน้าเหมือนหมากปรินอยากให้อุดหนุน
หมากปรินค่ะพูดที่ถูกได้ชื่อ
หมากปริน
ปริน
หมากปิน
มนค่ะมหาวิทยาลัยพระนเรศวรมนคืออะไรอ่ะ
ไม่มีพระ
ตัวเอาไม่เอาเพิ่งเปิดเนี่ยมหาวิทยาลัยนเรศวรคือไม่มีคำว่าพระหรอ
ไม่ใช่มหาวิทยาลัยพระนเรศวรนะครับ
อ๋อหรอมหาวิทยาลัยนเรศวรมหาราชค่ะ มหาวิทยาลัยพระนเรศวรมหาวิทยาลัยนเรศวรมหาราชค่ะ
แนะนำตัวเลยค่ะน้อง
ๆโหน้องๆด้วยนะสวัสดีค่ะน้องนกค่ะจากมหาวิทยาลัยฮอกวอตส์ค่ะ
สวัสดีครับน้องเต๋อครับจากมหาวิทยาลัยจุฬาลงกรณราชวิทยาลัย
ก็คือสงฆ์ วิไลสงฆ์เลยเหรอคะน้องคะแนะนำตัวหน่อยค่ะ
โอ้โหเปิดมา กระดาน มาแล้วกู
น้องพี่ไม่ได้บอกให้ขำนะแนะนำตัวค่ะ
เราชื่อมาโกะนะ เป็นคนกรุงเทพแล้วก็เรียนที่ม.รังสิต
สวัสดีค่ะชื่อเมสไซนะคะมาจากคณะบริหารธุรกิจระหว่างประเทศค่ะ
สวัสดีค่ะน้องบีแห่นะคะก็นักศึกษาชั้นปีที่1ค่ะจากมหาวิทยาลัยราชภัฏ
มี่ค่ะปีหนึ่งมนค่ะมหาวิทยาลัยนเรศวร
เย้ ต่อแหละจ้า
ไม่เราจะบอกว่า challenge เมื่อกี้ให้แนะนำตัวเป็นเฟรชชี่มันเกี่ยวกับมหาวิทยาลัยเธอฉันอยากรู้มากตอนพวกเธออยู่ปีหนึ่งอ่ะมีกิจกรรมอะไรที่เป็นของมหาลัยที่พวกเธอจำได้ไหมแบบเลิศๆอ่ะ
รับน้องไง
ของมหนูจะเป็นรับน้องเข้าวัง
วังอะไร
เขาไม่บอกอะสิหนูก็ไม่รู้เหมือนกัน
ซึ่งพี่นุกถ้าจำไม่ผิดเคยเป็นลมมาแล้วในที่รับน้องใช่ไหม
ใช่ที่กรุงเทพ
แล้วฟื้นไหมคะ
เกือบตาย
ตอนเข้าปีหนึ่งก็มีกิจกรรมรับน้องของฟิล์มก็มีพวกพี่เจแปนพี่บุฟเฟ่อะมาเล่นตลกให้ดูอะไรเงี้ยเป็นรุ่นพี่ไง
พี่แม็กแต่ไม่เอากิจกรรมที่แอบดูรุ่นพี่ฉี่อะไรไม่เอานะคะ
อันนี้กิจกรรมส่วนตัว
มีอะไรบ้างม.รังสิต
เคยเป็นนางแก้วอารมณ์ว่าเป็นพี่วากคนหนึ่ง
เป็นไก่แก้ว
นี่เหมือนกันนะอีนี่เด็กใหม่เหรอคะอีเด็กบริหารคนนี้คือใคร
ของพี่ไม่ค่อยมีของพี่ว่า basic แหละส่วนใหญ่ก็รับน้องแต่ก็จะรับแบบเขาเรียกว่ารับ
สันทนาการเหรอคะ
รับคือแบบโคนแบบน้ำแดงเม็ดแมงลักคือแบบเสื้อผ้าต้องทิ้งอะแต่ว่าพี่อะ
ไม่ทิ้ง
ไม่ใช่คือพี่จะแบบบอกเขาว่าแบบพี่ไม่เล่นหน้านะ
อุ้ยอยากขอ inner ตอนที่รุ่นพี่จะสั่นแล้วพี่บอกไม่เล่นหน้านะคะ
ไม่คือพูดตั้งแต่แรกเลยว่าหนูขอไม่เล่นแบบที่หน้านะอะไรเงี้ยเพราะว่าแบบหน้าแพ้
นี่ก็คือวันนี้ก็จะเป็นเกี่ยวกับมหาลัยเราทายมหาลัยกันไปแล้วทายโลโก้กันไปแล้วอัตหิอัตโนนาโถอัตหิอัตโนนาโถ ตน วันนี้ก็เลยจะมาให้ทายกิจกรรมและประเพณีของมหาวิทยาลัยค่ะ
ดีใจ
ปลอม challenge ในวันนี้นะคะเดี๋ยวเราจะมีภาพ
ครับ
กิจกรรมหรือประเพณีประจำมหาวิทยาลัยขึ้นให้ดู
ค่ะ
เราต้องกดกระดิ่งแย่งกันตอบว่านี่คือภาพของประเพณีหรือกิจกรรมของมหาวิทยาลัยอะไรนะคะตอบแค่ชื่อมหาลัยได้เลยไม่จำเป็นต้องชื่อกิจกรรมถูกใครตอบถูกก็ได้คะแนนไปถ้าสมมติว่าไม่มีในรอบแรกไม่มีใครตอบถูกเลยเราจะมีคำใบ้ให้แต่ก็จะมีบางข้อที่อาจจะเป็นกิจกรรมที่ร่วมกันหลายๆมหาวิทยาลัยแต่ตอบมาแค่ถูกมาแค่หนึ่งมหาลัยเราก็
โอเค อาทิ
ก็ได
ให้
เออ้
ใช่หรืออยากจะมั่นตอบหมดเลยก็ได้พูดเลยว่าบางข้อก็คือง่ายเลยคือ
อ่า
โอเคครับ
เน้นการตบกระดิ่งเร็วเท่านั้น
เห็นปุ๊บรู้เลยอะไรอย่างงี้ใช่ไหม
ใช่เอาโอเคงั้นเดี๋ยวเราไปเริ่มข้อแรกเลยค่ะ
แหล่งนี้สายทานแจไหลสู่เรากราบสวีดาสวัสดีทุกท่านเลิกงามยามดีกับเพลงนี้นะท่าน
เอามือจับติ่งหูนะคะ
เธอให้อินไซด์ได้ฉันไปเรื่อย
ข้อแรกนะคะ คือภาพนี้ค่ะ
อะไรอ่ะ
โอ้โห
เดินขึ้นเขาใช่ป่ะวันรับน้องเดินขึ้นเขาของ
ใช่
มอบูค่ะมอบูรพา
อันนี้คือรู้กิจกรรมเลยเหรอคะ
เคยเห็นอยู่คิดว่าน่าจะใช่เพราะว่าทะเลมันก็น่าจะมีไม่กี่
อันนี้คือขึ้นดอยค่ะ
มหาลัยป่ะ ดอยไหนเอ
ต้น่ไม้คือดอยค่ะ
ย ต้นมะพร้าวเนอะหนู
มอลพบุรีค่ะเดี๋ยวค่อยดู
เดินแข่งกับลิงว่างั้น
มาไวมันง่ายไปตอบมอบูรพา
มอบูรพาค่ะ
มอลพบุรีอะ
เขาให้กูตอบค่ะ
อันนี้บีรู้ค่ะมหาวิทยาลัยบูรพา
เหรอ
เป็นกิจกรรมโซเขาพาเด็กปีหนึ่งนะคะไปเดินรอบมหาวิทยาลัยค่ะเพื่อเป็นการรู้ว่าตำแหน่งนี้คือคณะนี้ตำแหน่งนี้คือคณะนี้ค่ะ
เขาเรียกว่ากิจกรรมพาน้องปีหนึ่งเดินทัวร์รอบมหาวิทยาลัยเพราะว่า
ถูก ถูก เพราะว่าบริเวณเป็นทะเลก็เลยเป็นมอบูรพาไว้ก่อน
เราจะอิงจากสถานที่มอบูรพามันอยู่เหมือนอยู่ริมบางแสนไง
ริมทะเลนี่หว่าเออ
คิดว่านี่คือกิจกรรมอะไร
รับน้องขึ้นบีชค่ะ
เออ
เดินไปแล้วอาจจะมีกิจกรรมริมหาดที่แบบว่ามีกลองอะไรอย่าง
โอ้โห
อ่า
นี้ มีกลองมีแบบสันทนาการริมหาดอะไรอย่างนี้
กิจกรรมรับน้องเดินขึ้นเขาเขาสามมุกค่ะเป็นของมอบูรพาค่ะ
เออ
คือคุณเราก็เคยฟังเดอะโก
แรงมาก
เรื่องมันเป็นยังไง
พี่แจ๊คเคยให้ข้อมูลอะไรแบบนี้อยู่เหมือนแบบหลังจากเที่ยงคืนในวันที่จะต้องไปเดินคืนเอาจริงจังเลยกู
ว่า
นั่นแหละอย่าออกจากห้องหรืออย่าออกจากหอพักอะไรอย่างเงี้ยแล้วแบบอีคนเนี้ยมันก็ออก
คนหัวลุกไปเลยทีเดียว
เรื่องเป็นอย่างเงี้ยค่ะพี่แจ๊ค
อ่า ได้ค่ะได้ มหาวิทยาลัยบูรพานะคะเป็นคำตอบที่ ถูกต้องค่ะ
นี่ ขอบคุณข้อมูลจากพี่แจ๊คค่ะ
นี่ต้องไวนิดนึงนะคือพี่เจนที่เขาให้จะเจนแบบเขาเรียกว่านะเจนเวทีแล้วอะ
ถ้าหนูก็ได้หนูว่าหนูก็ไม่ถูก
ข้อมูลจากพี่แจ็คเป๊ะมากๆนี่คือประเพณีวิ่งประเพณีเขาสามมุกจริงๆนะคะเขาบอกว่าเป็นประเพณีที่สืบทอดกันมาของนิสิตมหาวิทยาลัยบูรพาทุกปีเพื่อที่จะรำลึกวันสถาปนามหาลัยบีพูดถูกแล้วแต่ว่าเขาจะเป็นการวิ่งไปที่เขาสามมุกแต่ไม่ได้ขึ้นไปบนยอด
เรื่องจริงปะ
เคยได้ยิน
จะวิ่งรอบๆเขาบอกว่าข้างบนอ่ะลิงมันดุใช่แล้วก็ตรงเส้นชัยอะค่ะมันจะมีเหมือนเป็นตัวอักษรภาษาอังกฤษ A B C D E F ถ้าสมมติว่าแบบใครไปเหยียบตัว A ก็จะได้เกรด A อันนี้ความเชื่อของเขาใช่จนปัจจุบันนี้ตัว A ก็คือจืดจางไปหมดแล้วเพราะคนเหยียบเยอะเกินนะคะแล้วเขาเล่าว่าเหมือนพี่ทรายบอกเลยในคืนวันที่ 7 ก่อนวันที่ 8 ที่เราจะไปวิ่งเขาห้ามออกจากห้องนี่แหละแล้วก็เด็กหอในหรือเด็กในแต่ละหอจะเขียนป้ายติดหน้าห้องว่าห้องนี้เต็มแล้ว
ใช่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 
ใช่แล้วก็จะเป็นเรื่องราวแบบคนก็ถ่าย story กันวันนี้เต็มแล้วนะคะอะไรเงี้ย
จริงๆตามที่ในเนี้ยเลยที่มันก็เล่าแบบนี้เหมือนกัน
ประมาณนั้นแบบไม่ให้แบบความเชื่อว่าแบบผีจะได้แบบไม่เข้ามาอะไรอย่างเงี้ยใครเคยเจอหรือมีเรื่องประสบการณ์เกี่ยวกับม.บูรพาหรือประเพณีอันนี้มาคอมเมนต์เล่าหน่อยสิทุกคนมันเป็นยังไง
จริงนึกออกเลยอ่ะเพราะว่าเหมือนของพี่อะตอนที่อย่างที่บอกว่าไปอัตลักษณ์ใช่ไหมคือพี่ไม่ได้เรียนที่องครักษ์ใช่ป่ะแต่ก็ต้องไปนอนแล้วพอตอนไปนอนอ่ะเขาบอกเลยว่าถ้าเตียงไหนไม่มีคนนอนต้องเอาของไปวางให้เต็มเพื่อบอกว่าแบบเตียงเต็มแล้วไม่มีที่นอนแล้วก็ต้องวางเงินไว้ใต้เตียงเพื่อบอกขอซื้อที่นอน
ข้อต่อไปนะคะ
เฮ้ย มั่วนะอันนี้มั่วเลยคือลักษณะมันเป็นแบบเป็นซุ้มงาน
เฮ้ยแต่ตอนรับน้อง
งานวัดงานอะไรอย่างเงี้ย เกษตรแฟร์แล้วกันของมอเกษตร
ทำไมถึงคิดว่าเป็นเกษตรแฟร์ครับพี่เต๋อ
ความแบบบรรยากาศรอบข้างบางอย่างที่มีแบบโครงสีสีที่แล้วก็ดูเป็นซุ้มแบบซุ้มเหมือนซุ้มแบบขายของอะไรเงี้ยตามมหาลัยที่มันดังแบบดังแบบสุดๆก็น่าจะเกษตรแฟร์นะ
รู้เลยพอเป็นผู้ชายรู้มาทันทีเลย
อันนี้คือน้องเป็นไวรัลมากคือหลายๆคนแชร์มาบอกว่าอยากให้ไปกินร้านน้องเขา
แชร์บอกใคร
บอกว่าพี่แม็กมัน taste พี่แม็กเลยนะอะไรอย่างเงี้ย
จะเข้าเรื่องได้ยังแต่นั่นแหละ
อยากรู้ว่าเนื้อ
คือให้ตอบค่ะ
คือน้องเป็นไวรัลที่เขาแชร์กันคือแบบหน้าเหมือนหมากปรินอยากให้อุดหนุน
หมากปรินค่ะพูดที่ถูกได้ชื่อ
หมากปริน
ปริน
หมากปิน ขายที่งานเกษตรแฟร์น้องเรียนที่ไหนอ่ะก็เกษตรไง
อันนี้นะคะเป็นแฟนพี่มอสค่ะเพราะว่าชีเพิ่งเปิดหน้าเขาดูเมื่อคืน
อุบาทมาก
เพราะว่าผู้ชายคนนี้นะคะอยู่อำเภองาวค่ะแล้วชีอะค่ะชอบมากแล้วก็บอกเลยว่าอยู่มหาลัยอะไรเกษตรศาสตร์บางเขนค่ะ
รู้ยังเก่ง
งานเกษตรแฟร์ชีชอบมากแหมดัดจริตเหลือเกิน
ซึ่งพี่แม็กได้ไป อุดหนุนน้องไหมคะ
ไม่ได้ไปตอนนั้นแบบเพราะว่า
น้องไม่ได้ขายของดิบ น้องขายของปรุงสุกแล้วมันกินไม่ได้
ตอนแรกเห็นแดงๆคือว่าไข่ก้อยหรือเปล่าแต่พอจริงๆแบบไม่ใช่ก็
มอเกษตรเป็นคำตอบที่ถูกต้องค่ะ ค่ะ
โอเคนะ
ถูกต้อง นี่ขอพูดเลยว่าน้องเป็นแบบ
ยังไง
นี่ตอแหลแล้ว
คน
เล่นบทตอแหลแล้ว
คนอำเภอเงาค่ะ
อ๋อ
เพิ่งรู้พอไปเลือก TikTok ดูแล้วแบบอุ้ยน้องคนนี้น่ารักมากเหมือนอุ้ยโดนตกเพื่อนบอกว่ามึงคะน้องอยู่อำเภอเงานะคะบ้านเดียวกับพวกเราอะไรเงี้ยโอ้หวานมากคือเมาเพลินเกินจนลืมไปว่ากูเอารูปเขามาเป็น challenge ที่ว่าอีพีมันจะจำได้ไหมว่าจำได้จริงอ่ะโป๊มากอ่ะอันนี้ก็คือจะมีทั้งบอกว่าเป็นกิจกรรมและเป็นประเพณีเนาะซึ่งเราคิดว่าแบบเกษตรแฟร์นี่จัดมานานมากๆแล้วนะคะ
เพื่อนฉันก็ไปจัดตลอดแบบต่อให้เรียนจบไปแล้วอ่ะก็ไป
งานเกษตรแฟร์เราทุกคนก็เคยไปกันอยู่แล้วเนาะไปเที่ยวก็จะมีของกินของขายเขาจะจัดในช่วงเดือนกุมภาพันธ์ของทุกปีแล้วก็จะมีการแบบเปิดวับหนุ่มหล่อสาวสวยว่ากันไป
จริงๆถ้ามันมีธรรมศาสตร์แฟร์นี่คิดว่าอยากให้เขาเปิดวาร์ปน้องฝึกงานแล้วมาเพราะน้องฝึกงานเราสวยมากชื่อมายนะคะ
จับติ่งค่ะ
ข้อต่อไปนะคะ ข้อต่อไป
เอาสิเดาผิดพี่ก็ตอบนะเดาผิดพี่ตอบนะ
นี่นะคะ มันมาแล้วจ้า ทุกโต๊ะเลย
พี่ทรายกดได้
ฉันตบไว้ก่อนจ้ะตรงนี้จ้ะ
ธรรมศาสตร์ก็ได้ แต่มันเป็นไปได้สองมถูกปะ
โอ๊ยดูข้างล่างก็รู้เลยว่าอะไร
ใช่
มันอยู่มหาลัยเดียว
อ่ะธรรมศาสตร์แหละธรรมศาสตร์แหละ งานบอลที่เขากำลังมีอยู่ตอนนี้
ประเพณีไงจุฬาธรรมศาสตร์
น่าจะใช่ใช่ใช่ที่เขาแข่งกันสองม
งานบอลค่ะ
อันนี้นะคะจะเป็นไม่รู้ชื่ออ่ะมันชื่ออะไรไม่รู้แต่ของเป็นจุฬากับธรรมศาสตร์ที่เขาจะจัดร่วมกันตลอด
ช่องสามหรือเปล่า
<laughs> ก็เป็นไปได้นะคะ
เออ
ดูจากอะไรคะถึงคิดว่าเป็นงานนี้แน่นอนแบบมั่นใจขนาดนั้นน่ะ
เขาจะมีแปลเขาเรียกว่าอะไร
รักฉันด้วยใจเธอ
เออ
แปลอักษรอ่ะแปลอักษรบนสแตนอ่ะมันเป็นแบบจุดเด่นของเขาเลยอ่ะเขาจะเล่นตอบโต้กันไปมาด้วยใช่ปะเออแล้วก็ถ้าแบบมีดาราศิลปินดังๆอย่างเงี้ยเขาจะแปลรูปเป็นคนนั้นๆด้วยอะไรอย่างงี้จุฬาธรรมศาสตร์ค่ะ
<laughs> แปลอักษร อืม
จุฬาธรรมศาสตร์ใช่ไหมคะ
ค่ะ
มีใจก็ไลน์มาเป็นความสัมพันธ์ระหว่างมธรรมศาสตร์และจุฬาปะขอตอบแค่จุฬาลงกรณ์ <laughs> มันจะเป็นงานใช่ปะสานสัมพันธ์เขาเรียกงานอะไรอะ
โทษที่คือมีคำว่าธรรมศาสตร์อยู่ในนั้น
ไหนอะ
ในป้ายอะ
แหมที่ challenge อื่นที่บอกว่าตาไม่ดีตาไม่ดีตาดี
เออยังมองไม่เห็นเลยว่าไหน
ภาพแตกขนาดนี้ยังรู้
ฉันใส่คอนแทคมาค่ะวันนี้อุ้ยแล้วเขียนยังไงใครไม่เห็นปะข้อนี้บอกค่ะค่ะ
วะ เอาเหรอ นั่นแหละค่ะเป็นงานกิจกรรมความสัมพันธ์ระหว่างธรรมศาสตร์และจุฬาลงกรณ์
และจุฬาธรรมศาสตร์เป็นคำตอบที่
ถ้าผิดนะมึง
ถูกต้องค่ะ ถูกต้องค่ะ ถูกต้องค่ะ
งานแข่งขันอะไรอ่ะ
ใช่ค่ะอันนี้เป็นครั้งที่เอารูปมาจากครั้งที่72เนาะก็คือฟุตบอลประเพณ
ประเพณีกีฬา
อ๋อ
ีนะคะของจุฬาและธรรมศาสตร์นั่นเอง
อ่ารู้เลยว่าใครเอารูปมา
กิจกรรมนี้มีต้นกำเนิดมาจากแนวคิดของนิสิตนักศึกษาทั้ง2สถาบันกลุ่มหนึ่งซึ่งเคยเรียนในโรงเรียนเดียวกันมาก่อนก็คือโรงเรียนสวนกุหลาบวิทยาลัยนะคะ
อืม
เวลาต่อมาก็คือมีความรู้สึกว่าอยากจะมีแบบกิจกรรมที่ได้จัดการแข่งขันอะไรบางอย่างเพื่อเชื่อมความสัมพันธ์กลุ่มนี้เขาชอบเล่นฟุตบอลเขาเลยจัดเป็นงานแข่งขันฟุตบอลขึ้นมาครั้งแรกเมื่อวันที่4ธันวาคมปี 2477 ณ ท้องสนามหลวงยาวนานมากๆพี่
ซึ่งพี่ใบเกิดแล้ว
เกิดแล้วเนาะ
แล้วพี่ใบเป็นรุ่นแรก
แล้วก็เขาจะมีกิมมิคแบบแปลอักษรเกี่ยวกับการเมืองในตอนนั้น
ใช่เป็นแบบไวรัลต่างๆ
ไวรัลต่างๆซึ่งพี่ใบ
100ปีแล้ว
ก็อยู่แต่ยุคนั้น
ใช่แต่ว่าพี่ใบไม่โดนเลือกขึ้นสแตนเพราะตอนนั้นพี่ใบแบบต้องไปเชิญพระเกี้ยวไง
ถ้ามีอย่างเงี้ยฉันไปแน่ๆเลยอ่ะไปเดินลอดแรด
เหมือนพี่แม็กกี้
เออ
ที่ไหนกูไม่รู้
ข้อนี้มีทั้งหมด5มหาวิทยาลัยค่ะ
ลองค่ะ
โหไม่รู้เลยอ่ะ
เฮ้ยคุ้นว่ะ
คุณอะไรวะ
น่าจะเป็นของราชภัฏไหมคะโทนสีบรรยากาศยูนิฟอร์ม
กูก็ไม่รู้ค่ะ
โอ้ไม่รู้จริงๆแต่คิดว่าความรู้สึกว่ามันน่าจะเป็นราชภัฏหรือว่าจะเป็นพวก
นี่ว่าถูกทางแล้ว
ไม่ฉันไม่เชื่ออะไรเธอ
อันนี้กูไม่ตอแหลกูว่าน่าจะใช่
ไม่หรือว่าอาจจะเป็นพวกแบบพระจอมต่าง
พระจอมมันน่าจะมี3ปะ
ๆหรอเออไม่รู้ตอบไปก่อนละกันอาสวนสุนันท์ค่ะราชภัฏสวนสุนันท์ค่ะ
คิดว่ามันน่าจะเป็นกิจกรรมที่รวมของหลายๆราชภัฏ
เออใช
ซึ่งหนึ่ง่ในนั้นคือมหาวิทยาลัยราชภัฏสวนสุนันทา
สวนสุนันทา
ขอตอบว่าศิลปากรค่ะ
เออ
เพราะว่าอะไรคะ
ถ้าร่วมกันถึง5มหาวิทยาลัยนะคะอันนี้น่าจะเอาแต่ละมอมาแข่งกันเหมือนกันแต่ดูจากรูปอย่างเงี้ยเขาดูลันลากันบ้างน่าจะเป็นกิจกรรมสันทนาการนี่แหละน่าจะเป็นเกมกิจกรรมต่างๆที่ให้แบบแต่ละมหาลัยอะลงมาแข่งร่วมกัน
ถ้าดูจากในรูปที่มันมีขึ้นว่างานกระดานดำสัมพันธ์มนจริงๆก็เหมือนจะเคยเข้าแต่ที่เห็นแน่ๆอะมสวขอตอบมสวค่ะ
อ่ะ เป็นคำตอบที่ ผิดค่ะ
เฮ้ยจริงเหรอ
มัน
ศิลปากรนะคะเป็นคำตอบที่ ผิด
ไอเติร์ก
ผิดค่ะ
กูนึกว่าอาจารย์หลับไปแล้ว
ขอมั่วไปเลยคือคุ้นสถานที่ก่อนตอนแรกอะ
คิดว่าเป็นที่ไหนคะ
ราชภัฏสักที่หนึ่ง ซึ่งราชภัฏอะมีหลายที่ซึ่งเขาแบบ อาจจะเป็นกิจกรรมที่เป็นแบบรับน้องรวมคุ้นอะสถานที่อะก็เลยแบบนั่นแหละราชภัฏครับ
รับน้องรวมของ5ราชภัฏนะคะ
รับน้องรวมครับ
เป็นคำตอบที่ ผิด
มันเป็นกีฬาหนึ่งของ Blackboard คือการ
มาถูกทาง
วาดรูปในกระดานดำ หรือว่ามันจะเป็นไอ้ที่มันตารางเม็ดขาวเม็ดดำที่มันเล่นกันวะ
หมักฮอตเหรอ
หมักกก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 
เขาเรียกว่าโกะพี่แม็กกี้
เก็บไหม
เป็นกีฬาหนึ่ง
เก็บอย่างนี้
ที่เป็นสร้างความสานสัมพันธ์แล้วก็คิดว่ามันสีม่วงก็นึกถึงมอเชามอเชียงใหม่นะคะ
พยับอะไรอย่างเงี้ย
อะไรเด็ดอ๋อเป็นกีฬารวมภาคเหนือ มาเล่นบอร์ดเก็บมา blackboard กันเจ้า
ทำไมมองไปทางมชคะแม่
สีม่วง แล้วก็อีมอคิดโจทย์มันก็ต้องมีกันเหนือบ้างเนาะ
มอนอค่ะ มอนอค่ะมหาวิทยาลัยพระนเรศวร มอนอคืออะไรอ่ะ
ไม่มีพระ
ตัวอ่ะไม่เพิ่งเปิดนี่มหาวิทยาลัยนเรศวรไม่มีคำว่าพระหรอ
ไม่ใช่มหาวิทยาลัยพระนเรศวรนะครับ
อ๋อหรอ มหาวิทยาลัยนเรศวรมหาราชค่ะ มหาวิทยาลัยพระนเรศวรมหาวิทยาลัยนเรศวรมหาราชค่ะ มหาวิทยาลัยนเรศวร University ค่ะ
โอเคเป็นมหาลัยที่มีทั้งในภาคอีสาน ภาคเหนือ
เอาชื่อที่เรารู้จัก
อ่ะเอาชื่อหนึ่งนุ๊ก
นั่นก็คือ
มช
มขอนแก่นค่ะพูดถึงภาคอีสานมอแรกที่จะนึกถึงก็คือมอขอนแก่นเหมือนกันเพราะเขาค่อนข้างมีชื่อเสียงที่โด่งดัง แล้วก็พอเตอคุ้นอ่ะเตอเคยไปมอขอนแก่นปะ
ไม่เคย
เอาไม่เคยเหรอ
ไม่เคยแต่สถานที่เขาอาจจะไม่ใช่ที่มอขอนแก่นก็ได้ไง
แต่ก็ตอบมาว่า
มอขอนแก่นค่ะ
เนาะมั่นใจไหมคะ
97%
97% ถูกต้องค่ะ ถูกต้องค่ะ ถูกต้องค่ะ
ทำไมนะ
เอาฟังก่อนถูกต้องมันคือกิจกรรมประเพณีกระดานดำสัมพันธ์เป็นกิจกรรมที่เชื่อมความสัมพันธ์ของนิสิตนักศึกษาในสายวิชาชีพครู5สถาบันได้แก่มหาวิทยาลัยขอนแก่นมหาวิทยาลัยเชียงใหม่ มหาวิทยาลัยนเรศวรมหาวิทยาลัยมหาสารคามและมสวนะคะ ซึ่ง จัดขึ้นครั้งแรกเมื่อปี 48 แต่ในปัจจุบันนี้มสวได้ออกไปจากกิจกรรมนี้แล้ว และมีมหาวิทยาลัยพะเยาเข้ามาร่วมแทนนะคะเสียดายมากที่ไม่ได้ตอบมตัวเองนะคะและไปตอบมสวนะคะ
ไวมาก
เฮ้ยเชี่ยตบทำไมวะเนี่ย
โอ้โห ฟินสโตนค่ะ
มึงดูข้างหน้า อันนี้ที่อย่างนี้สังเกตไปนู่น
อีกแล้วอ่ะ ใช่บอกวะ
เอางี้นะตัดก่อนดูแค่แบบหน้าคนอะ ผิวเข้มๆกันเนาะ
คนผิวเข้มเนาะ
เขาทำอะไรวะเขาต่อแถวเขาแบบประเพณีอะไรสักอย่าง มันจะเป็นมออะไรได้บ้างวะมีมอใต้มีมออะไรบ้างมอสงขลา
มอปัตตานีมอชุมพร
เลย
เอาชื่อจังหวัดเลยมอเลย
มอเลย ขอตอบดีๆแล้วกันเป็นมอพยัพแล้วกันอะ
พยัพอะมา
แต่อันนั้นมันต้องไม่ใช่เสื้อสีนี้
คิดว่าเป็นอีสานอะมหาลัยที่มีอะไรอย่างงี้มั้งเนาะ มหาวิทยาลัยขอนแก่นค่ะ
โอ้ยังไงคะแม่เล่าสิ
เพราะว่าชุดมันดูมีความเป็นอีสานแล้วก็มีความเป็นเหนือเหมือนกันแต่คิดว่าไม่น่าเหนือหรอกอาจจะเป็นวิธีแบบประเพณีที่แบบต้องรำต้องฟ้อนต้องอะไร feel นั้นนะคะคุณแม่ใช่ก็เลยคิดว่าเป็นมหาวิทยาลัยขอนแก่น
ผิดค่ะ
มอนง่วง
ตื่นค่ะ
ฟังจะพูดให้ฟัง
อ่ะ
ทรายมาถูกทางแล้วคนนี้เป็นฟลินโตน
จริงแล้วข้างหน้าไปนี่พี่อู๊ดเป็นต่อ
ฟลินสโตนเรานึกถึงอะไรนั่นคือยุคดึกดำบรรพ์ซึ่งดึกดำบรรพ์ดึกดำบรรพ์ดึกดำบรรพ์ ดึกดำบรรพ์เราจะนึกถึงไดโนเสาร์ จังหวัดที่มีไดโนเสาร์
ขอนแก่น
มอกาฬสินธุ์ค่ะมาถึงเวลาของมอกาฬสินธุ์แล้ว
ไดโนเสาร์อยู่กาฬสินธุ์
กาฬสินธุ์
เสื้อเป็นตัวกอไก่แล้วก็มีรอจุฬาคิดว่าใช่แล้ว
เอาดีๆนะหัวชีเร็วมากนะฟลินสโตนไดโนเสาร์กาฬสินธุ์ไปเลยแทนที่จะไปแบบขอนแก่น ผิดนะคะ
แรงค่ะ
ยากอ่ะ
กิจกรรมนี้ดังมากๆนะคะ ภาคเหนือ
มออะไรอีกอ่ะมอภาคเหนือมอชอ
ใช่
มออะไรอ่ะภาคเหนือแม่โจ้ค่ะ
อุ้ย
มหาวิทยาลัยแม่โจ้นะคะเป็นคำตอบที่ ผิดนะคะ
ไป ไม่รู้
แม่ฟ้าหลวงค่ะ เป็นกิจกรรมขอฝนเพราะว่าเรียนที่แม่ฟ้าขอฝนแม่ฝนฟ้าหลวงเนี่ยขอฝนหลวง
ผิดนะคะ
ถ้างั้นแล้วล่ะก็
อุ้ยมันมีอะไรเขียนไว้อยู่อ่ะ
มันนึกถึง
อ่ะ
ที่รับน้องขึ้นดอย
อ๋อเหรอ
เพราะว่าชุดเขาประมาณนี้แต่ในความจำมันคือเป็นสีม่วงทั้งนั้นเลยอ่ะ รับน้องขึ้นดอยคือจังเอ้ยมออะไร
เลียงชุงไหลหมุยเหรอ
ใช่ปะอ่ะลองไปก่อนมชมเชียงใหม่ค่ะเป็นพิธีรับน้องขึ้นดอย
อุ้ยอันนี้ไม่เคยเห็นเลย
ตบทำไมวะเนี่ยแต่ก็คุ้นอยู่นะชุดแบบนี้มอทางเหนือแน่นอน
เนาะดูจากเสื้อ
แม่โจ้กับมอชอแต่คิดว่าสีแดงอ่ะไม่น่าเกี่ยวอาจจะเป็นสีคณะมีความมอชออ่ะรับน้องขึ้นดอย
มองไปทางเป็นรับน้องขึ้นดอย
รับน้องขึ้นดอยครับ
มหาลัยแม่ฟ้าหลวงนะคะเป็นคำตอบที่ ผิดนะคะ มหาวิทยาลัยเชียงใหม่นะคะเป็นคำตอบที่ ถูกต้องค่ะ
ใช่หรอ
ตอนแรกอะไม่ได้คิดเลยแล้วพอเห็นโอ้โหดูคนดิ
อะไรอีกอะ
และนี่คือกิจกรรมรับน้องขึ้นดอย
ของเชียงใหม่เหรอ
มชค่ะ
เขาแต่งตัวงี้เหรอ
ภาพนี้นะคะมาจากของคณะวิจิตรศิลป์มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ชุดขึ้นดอยแต่ละคณะจะไม่เหมือนกัน
อ๋อเหรอ
ใช่จำได้ว่าชุดนี้เคยไปโผล่ในภาพยนตร์เรื่องเพื่อนสนิทตอนที่พี่นุ่นศิรพันธ์เล่นกับพี่ซันนี่อ่ะเขาจะมีรับน้องขึ้นดอยแล้วเขาจะใส่ชุดประมาณเนี้ยเป็นเสื้อพื้น
อ่ะ
เออ
เมืองที่มีสี
เออ
ขาวแดงที่
อ่า
อ่าฮะ
เป็นสีประจำของคณะวิจิตรศิลป์อยู่
แล้วดูหลายรอบไม่ได้สังเกตเลย
กิจกรรมเดินขึ้นดอยคือจะเป็นการที่แบบน้องปีหนึ่งจะขึ้นไปสักการะบูชาพระธาตุดอยสุเทพซึ่งจะมีรุ่นพี่ปี2ปี3ปี4เดินขึ้นไปด้วยปี4เดินลงสวนกันนะคะ
อ่าอ่า
อ๋อเหรอแต่แสดงว่าปีสี่ต้องขึ้นไปก่อนใช่ไหม
ใช่เพราะ ใช่ขึ้นไปก่อนหรือขึ้นไปพร้อมกันก็ได้แล้วก็มาสวนทีหลังเพื่อที่จะเป็นการลาพระธาตุปี4จะขึ้นไปลาพระธาตุแต่ก็จะไปหยุดบูมกันที่โค้งสปิริตแล้วก็พี่รหัสเขาก็จะไปหาน้องรหัสตัวเองแล้ว
อืม
อ่า
ก็พยุงกอดคอกันวิ่งขึ้นพร้อมกัน
อ๋อ
อะ นี่คือกิจกรรมเหรอ
ดูชื่อสถานีรถไฟ
ฮะ รู้เลย
ใครกดคะ
เฮ้ย นี่นี่
รู้เลยอ่ะเห็นชุดแล้วรู้เลย
เออ
ท่ามหาราช ใช่ปะ
วังหลังวังหลังวังหลังอยู่ข้างมอแล้วไม่รู้
ธรรมศาสตร์ไง
อีกแล้ว
อีกแล้ว ธรรมศาสตร์ขายดี
ธรรมศาสตร์ท่าพระจันทร์อ่ะเอออยู่วังหลังอยู่ท่ามหาราชถูกต้องค่ะ
วังหลัง
เฮ้ยดูหลังชุดดูหลังชุดชุดเนี้ยชุดเนี้ย
วังหลัง เป็นไร
ชุดผู้หญิงอะ
เป็นไรอะ
ใส่โบไม่ต้องไปดูชื่อเทศกาลเลยดูโบแล้วจะรู้มหาลัยเลย
แล้วโบเป็นไรอะ
สุนิตา
แกรู้แล้วใช่ไหม
ไม่รู้มันเคยมาทายของไอ้มอสด้วยอะชุดมหาลัยอะใส่โบอะ
ชุดแบบเนี้ยเหรอ นี่ไม่รู้ชุดเลยอะถ้าวังหลังแถวนั้นมันก็จะมีมหาลัยอะก็ศิลปากรเหรอกิจกรรมจับมือ <laughs> ข้ามแม่น้ำ
โอ้หรือศิลปากร
อุ้ยมีสิทธินะ
ศิลปากรค่ะ
เออ
เป็นกิจกรรม
จับมือข้ามน้ำ <laughs> ก็ feel แบบว่าสานสัมพันธ์ระหว่างสองฝั่งโดยจะมีแบบผู้ใหญ่อยู่อีกฝั่งหนึ่งแล้วเราเป็นเด็กก็คือแบบจับมือกันข้ามเอ้ยเหมือนต้อนรับเข้าสู่มหาลัยอะไรอย่าง
อ่า
รับ
เงี้ย
เป็น
น้องคล้ายๆป่ะ
ค่ะ
เออ
ธรรมศาสตร์
มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์เป็นคำตอบที่ ผิดค่ะเป็นคำตอบที่ผิดค่ะ
ค่ะ
มาแล้วมีอะไรอีก
มันมีอะไรอีกเหรอเพาะช่างอะไรอย่างนี้เหรอ
อ๋อเออใช่
เออใช่เพาะช่างอะไรนะ
เออ
เราเรียนรังสิตเหรอ
ใช่ค่ะ
มันจะมาเรียนท่าพระจันทร์ด้วยใช่ไหมท่าพระจันทร์คือรังสิตปะ
ท่าพระจันทร์คือท่าพระจันทร์
อ่าท่าพระจันทร์
ท่าไหน มีว่าไง
ขอสามารถตอบได้แค่เพาะช่างเฉยๆได้ไหมจำชื่อเต็มเขาไม่ได้อะ
มาเพาะช่างนี่เป็นมหาลัยเลยใช่ไหม
ใช่ค่ะเป็นมหาวิทยาลัยที่สอนศิลปะ
ใช่เพื่อนหนูก็จบที่นั่น
โอเค
โดดน้ำไหม
รับน้องข้ามคลอง
เออโดด
ข้ามแม่น้ำอะไร
รับน้องข้ามแม่น้ำของมหาวิทยาลัยเพาะช่างเป็นคำตอบที่ ผิดนะคะ คำใบ้คือโบผู้หญิงซึ่งกิจกรรมนี้เกี่ยวข้องกับโรงพยาบาลศิริราช
มหิดลเป็นกิจกรรมเหมือนกับสันทนาการระหว่างรุ่นพี่ที่แบบจบมาเกิน50 30 ปีขึ้นอะไรอย่างเงี้ยเสื้อเขียวอะคือรุ่นพี่ ขอโทษค่ะ เสื้อเขียว
เขาเป็นอาจารย์
เป็นวันแบบ
อาจารย์อะไรอย่างงี้ไหม
เป็นวันเป็นของคณะครูที่รู้สึกว่าคุณครูต้องมาต้อนรับกับนักเรียนรุ่นใหม่อะไรอย่างเงี้ย
คือศิริราช แป๊บนึงนะมาละ
หัวไม่มีอะไรเลยอะ
อ๋อ มหิดลค่ะ
มหิดล
ว่ะ
เขาโซมหาวิทยาลัยรามาธิบดีอะไรน่ะรามา อันนั้นมันโรงพยาบาลหรือเปล่าวะ แต่มันก็มีอยู่เหมือนกันมหาลัยที่ติดกับมหาลัยหนูมันคือมาจากมหิดลใช่มันคือเด็กเด็กจากมหิดลอ่ะมาทำงานที่มหาลัยโรงพยาบาลรามาตอบมหิดลค่ะน่าจะเก่งเรื่องแพร่
มอเดียวกันปะวะ
มหิดล
อ๋อ
เขาเป็นกิจกรรมอะไรที่มันของมหิดล
รับน้องขึ้นเรือครับเพื่อข้ามไปที่โรงพยาบาลเพื่อเข้าบรรจุ เป็นแบบนักศึกษาแพทย์
เต็มตัว
เต็มตัวแล้ว
แล้วมีโบนะ
แล้วใช่แล้วปีเนี่ยปีหนึ่งผู้หญิงก็จะใส่โบอย่างเงี้ยเพราะน้องเรียนไง
ของมหาวิทยาลัยมหิดลนะคะตอบมาแล้วเป็นคำตอบที่ ถูกต้องค่ะ
ถ้าไม่ใช่คืองงเลยนะ
ต้องค่ะ มันคือกิจกรรมประเพณีรับน้องข้ามฟากของมหาวิทยาลัยมหิดลนะคะจัดขึ้นเมื่อวันที่ 4 พฤศจิกายนปี 66 ที่ผ่านมานี่เองของคณะแพทยศาสตร์ศิริราชพยาบาลมหาวิทยาลัยมหิดลนะคะจะเป็นการเป็นประเพณีรับน้องนี่แหละโดยมีคณบดีของคณะแพทยศาสตร์ศิริราชพยาบาลเนี่ย จับมือนักศึกษาแพทย์น้องใหม่จูงขึ้นท่าศิริราชร่วมด้วยคณะผู้บริหารอาจารย์ต่างๆนะคะแล้วก็แพทย์รุ่นพี่เนาะก็จะมาร่วมงานด้วยมาร่วมคล้องเหรียญพระราชบิดาให้กับน้องนักศึกษาแพทย์น้องใหม่ทุกท่านแล้วก็พอรับขึ้นท่าเสร็จปุ๊บก็จะไปทำพิธีบายศรีสู่ขวัญให้กับน้องๆนักศึกษาน้องใหม่ณหอประชุมราชแพทยาลัยนะคะ
มันจะดีกว่าถ้าเขาจะให้เด็กข้ามฟากเพื่อไปรับเนาะแบบว่ายน้ำข้ามฟากไปอ่ะเนี่ยการรับน้องข้ามฟากอะไรเงี้ยก็ให้ว่ายน้ำไปมันจะเลิศกว่า
ค่อนข้างที่จะโหดเลย
โหดอยู่
ได้งานร่ำรวยถูกหวยสาธุ
ได้เงิน
ได้ทอง ค่ะ อ่ะก็ได้เห็นประเพณีต่างๆกิจกรรมต่างๆของแต่ละมหาลัยเป็นไง
เออ
อ่ะฮะ
บ้างคะ
รู้สึกว่าแบบเราได้เห็นอะไรเยอะดีแล้วก็แบบเอาจริงๆก็ไม่รู้ว่าแต่ละมอมีกิจกรรมแบบนี้ด้วยอย่างพวกมอบูอะไรอย่างเงี้ย
คือจะบอกว่าตอนไปหาคือจริงๆก็อยากได้เกือบทุกภาคเลยทุกคนแต่ว่าบางมอมันก็ไม่ได้มีกิจกรรม
เออ ที่มันชัดเจนขนาด
ที่มันชัดเจนและมีข้อมูลให้เราหาขนาดนั้นก็เลยพยายาม
อืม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 
หาเท่าที่หาได้ให้มันกระจายมากที่สุดอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ อ๋อ
ดังๆก็มาหมด
หรือมหาลัยใครอะไรอย่างเงี้ยเนาะมีกิจกรรมหรือประเพณีอะไรที่แบบทำสืบต่อกันมาก็มาเมนก็ได้มันก็จะได้เป็นความรู้หรือครีเอทีฟเขาอาจจะเก็บไว้เป็นข้อมูลทำ
เออ
EP 2ก็ได้
ใช่มาคอมเมนต์บอกเลย
จริงให้ข้อมูลได้ นะ
ชอบประเพณีของที่ไหนมากที่สุด
ชอบมอเชียงใหม่อยากไปลองไปอ่ะเดินอ่ะ
เธออยากไปขึ้นดอยใช่ไหม
ใช่อยากไปขึ้นดอย
พฤศจิกายนนี้ไปสิพี่ไปนะ
อ๋อ
<laughs>
ไม่ทำไมวะจบไปตั้งนานแล้วให้เด็กมันทำกันไปเถอะ
ไม่มันครบรอบ10 ปีของรุ่นพี่
อ๋อเหรอเขาก็ไปกันเยอะใช่ไหม
รับน้อง10 ปีเพราะมันปีเข้าปี57ปีนี้ปี67ไง
อืม
10 ปีพอดี
โหแก่มาก
มีล่ะ
อยากไปงานบอลค่ะตอนนี้
อืม
งานบอลต้องหาแฟนไม่จุฬาก็ธรรมศาสตร์
อย่าไปหาแฟน ใช่
ก็อย่าลืมนะคะกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ค่ะ
ใช่ไงก็มาเมนกันด้วยนะให้ข้อมูลกันเป็นความรู้แล้วก็ลูกค้าสามารถเข้าได้นะคะ
ใช่ หรือถ้าสมมติมีข้อมูลมากกว่านั้นแบบเฮ้ยกิจกรรมนี้เขามีเสริมอะไรเงี้ยแนะนำได้มาบอกได้แบบเฮ้ยจริงๆมันมีย่อยกว่านี้อีกนะพี่
เออ
จะบอกว่าคือบีอะเคยมีโอกาสได้แบบเขานี่ด้วยนะบอก
แปลอักษร
แปลอักษรเป็นหน้าบีด้วยคือแบบว่าเป็นแบบ ในไอดอลสาวผู้ที่น่ารักที่สุดอะไรเงี้ยคือแบบเฮ้ยขออนุญาตยังวะอะไรเงี้ยก็อนุญาตก็เป็นเกียรติให้กับมหาลัยทั้งสองมหาลัยขอบคุณที่เอาบีที่ stand ค่ะ
เอาเค้กออกได้ค่ะ
แป๊บนึงนะแหดคอมากขอน้ำบ้างได้ปะ
โอเคเอาออกก่อนเนาะน้องไมค์
คุยแล้วซ้อมผสมกันแล้วกินยังไงต่อ
ไม่แค่เป็นพนักงานเอาเค้กเข้าเค้กออกนี่คือต้องแต่งตัวอะไรขนาดนั้น
เออ
ชุดใหญ่มากเลยนะ
นางเลิศนะ